การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นนโยบายของรัฐบาลที่มอบให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้าใน ห้า มิติ ด้านสุขภาพ ความเป็นอยู่ การศึกษา รายได้ และการเข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐ โดยอำเภอเมืองนราธิวาสได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วน รวมทั้งภาคประชาชน เพื่อดำเนินการช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอเมืองนราธิวาส มีกลุ่มเป้าหมายเร่งด่วน จำนวน สามสิบเก้า ครัวเรือน อยู่ในพื้นที่ตำบลบางปอ สามสิบห้า ครัวเรือน และตำบลโคกเคียน สี่ ครัวเรือน ส่วนใหญ่ตกมิติความเป็นอยู่และรายได้ ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนราธิวาส และทีมปฏิบัติการ ได้ดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น ตามสภาพปัญหาของแต่ละครัวเรือนแล้ว ทั้ง สามสิบเก้า ครัวเรือน และในส่วนของครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ด้านที่อยู่อาศัย ได้นำเข้าเป็นกลุ่มเป้าหมาย โครงการยกระดับคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจน เชิงบูรณาการจังหวัดนราธิวาส กิจกรรมย่อยที่สอง รวมพลังความดีภาคประชาชน ยกระดับคุณภาพชีวิต ด้านความมั่นคงของที่อยู่อาศัยของครัวเรือนยากจน และครัวเรือนเปราะบาง ในพื้นที่อำเภอเมืองนราธิวาส จำนวน แปด ครัวเรือน โดยให้การช่วยเหลือในการซ่อมแซมห้องน้ำ จำนวน สาม ครัวเรือน และซ่อมแซมบ้าน จำนวน ห้า ครัวเรือน ได้ดำเนินการส่งมอบวัสดุ และซ่อมแซมห้องน้ำแล้วเสร็จ จำนวน สาม ครัวเรือน